สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูดวงของท่านประจำเดือนเมษายน 2562 นะคะ อย่างเช่นเคยนะคะ อาจารย์ต้องแจ้งทุกท่านอยู่แล้วว่าอาจารย์ทำนายโดยกว้างไม่ได้เจาะจงบุคคลใด ฉะนั้นมันตรงทุกท่านคงเป็นไม่ได้นะคะ แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้รับข้อคิดไม่มากก็น้อยจากอาจารย์กิ่งฟ้าไปนะคะ เพราะว่าตัวอาจารย์เอง ทำนายโดยภาพรวมมาตลอดนะคะ บางคนก็บอกว่ามันมีทั้งตรงแล้วมันไม่ตรงมันเป็นปกติค่ะคุณ เพราะว่าไม่ได้เจาะจงบุคคลนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางแล้วกัน แล้วก็ได้รับข้อคิดไม่มากก็น้อยจากอาจารย์ไปนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม IG อาจารย์ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องหินมงคลต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอัปเดตชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ของอาจารย์ด้วยนะคะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ราศีสิงห์ personal transformation นะคะ splendor นะคะ โอเค Four of Pentacles, The Magician, Seven of Cups, The Emperor, The Empress, Ten of Pentacles, Three of Pentacles, Ten of Swords, The Moon, The Tower, Eight of Wands and the last one ใบสุดท้ายนะคะ เป็น Two of Cups โอเค เรามาดูนะคะ โดยรวมมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้สำหรับทุกท่าน อาจารย์มองว่าในเดือนนี้ของสำหรับชาวราศีสิงห์เป็นเดือนที่ค่อนข้างโอเคมากๆนะคะ ในเดือนนี้ของคุณเนี่ย คุณอาจจะเจอ หลากหลายงานเข้ามาวิ่งชน แต่มันถือว่าเป็นความท้าทายความสามารถและความคิดของคุณ ท้าทายสติของคุณนั่นแหละ แล้วก็ความเก่งกาจของคุณเหมือนพิสูจน์ผลงาน และพิสูจน์เราสำเร็จซะด้วยสินะคะ แต่ก็เหมือนใช้ประสบการณ์ใช้สติในการดำเนินอ่ะเหมือนเปรียบเทียบให้ฟังคุณกำลังแข่งขันกับอะไรบางอย่าง คือทำยังไงให้เราผิดพลาดน้อยที่สุดคนนั้นก็ถือว่าชนะ ฉะนั้นคุณก็เป็นแบบนั้นนะคะ แต่หนึ่งอย่างคุณต้องพยายามปลดล็อกในความคิดในเรื่องแบบการดูถูกตัวเองอะค่ะ บางคนอ่ะชอบดูถูกตัวเอง ดูแคลนตัวเองว่าทำไม่ได้ไม่เก่งนู่นนี่นั่น อย่าไปพูดแบบนั้นนะคะ มันยิ่งดึงพลังงานที่มันแย่ๆ ดึงพลังงานด้านลบเข้ามา ฉะนั้นคิดในแง่ดีว่าทุกคนไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะคะบางคนอาจจะมีพรสวรรค์ แต่พรแสวงอาจจะเก่งกว่าพรสวรรค์ด้วยซ้ำไปในบางครั้งนะคะ ฉะนั้นคุณอาจจะอยู่ในบางครั้งตรงนั้นที่อาจารย์บอกนะคะ หนึ่งอย่างในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์ล้นเหลือมาก มีแต่คนเข้ามาลุมตอม คือทั้งอาจจะเรื่องการงาน เรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก ก็คืออาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาเยอะแยะมากมายที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้เลือกได้แล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงมาก เพราะไพ่มันขึ้นว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นไปข้างบน personal transformation คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรบางอย่าง บางคนได้เลื่อนตำแหน่ง บางคนเปลี่ยนที่ทำงานแล้วได้ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีงานวิ่งเข้ามาชนเยอะขึ้นกว่าเดิม บางคนทำงานมากยิ่งได้เงินเยอะทำธุรกิจอาจจะขยายกิจการธุรกิจบางคนอาจจะมีคนทาบทามให้ไปทำงานอีกที่หนึ่งเพิ่มเติม หรือว่าเปลี่ยนที่ทำงานไปเลย แล้วก็มีคนเสนองาน คืองานมันอาจจะรุมเข้ามาเยอะ สุมเข้ามาเยอะ แต่คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากตรงนั้นนั่นแหละนะคะ เรามาดูเจาะลึกกันเลยดีกว่าเรื่องการงานเนี่ย Page of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้น Five of Wands ขึ้นมา แล้วใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ขึ้น Ace of Swords คือมันอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยนะคะในเดือนนี้ เรื่องการงานที่อาจารย์บอกคืออาจจะมีงานสุมเข้ามาเยอะ คืออย่างที่บอกมันคือการท้าทายความสามารถคุณน่ะ ถ้าคุณผ่านตรงเดือนนี้ไปได้หรือจุดนี้ไปได้ อะไรคุณก็ผ่านไปได้เช่นกันนะคะ ในเดือนนี้อ่ะไพ่ขึ้น Ace of Swords ขึ้นมาบางทีบางครั้งเนี่ยต้องระมัดระวังผสมกับไพ่ขึ้น 5 ไม้เท้า คือการทะเลาะเบาะแว้งคำพูดคำเจรจาหรือเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันในกลุ่ม หรือว่าลูกน้องคุณทะเลาะคุณต้องไปไกล่เกลี่ยก็ได้ คุณอาจจะได้ใจลูกน้องจากตรงนี้ก็ได้นะคะมันเหมือนว่าเป็นการทะเลาะกับคนหมู่มาก ไม่ใช่ว่าคุณทะเลาะ1ต่อ1นะคะอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องไปไกล่เกลี่ยให้กับคนอื่นนะคะหรือว่าแก้ไขปัญหาสถานการณ์ให้กับคนอื่นๆนะคะในทีมก็ได้หรือว่ากับลูกน้องของคุณหรือว่าคนที่แบบอยู่ระดับเดียวกันกับเราก็ได้นะคะแต่เดือนนี้เนี่ยถ้าใครทำงานที่มันนั่งโต๊ะติดอยู่กับที่นะคะไม่ได้เดินทางไปไหนได้เงินเดือนที่มัน fix คือแบบเงินเดือนแบบ ได้เท่าไหนคือเท่านั้นน่ะก็คือเดือนนี้อาจจะงานเข้ามาเยอะทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกจริตหรือว่ารู้สึกว่างานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่มันสุมเข้ามาเยอะหรือว่าทำให้คุณเหมือนมันล้นและนะคะคุณอาจจะต้องหาคนช่วยเหลือหรือว่าต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครหรือขอคำแนะนำจากใครด้วยก็ดีนะคะถ้าเป็นไปได้นะแต่อย่างที่บอกคือถ้าสมมติกรณีบางคนทำงานพวกฟรีแลนซ์หรือเป็นนักธุรกิจหรือใครที่ทำงานที่ยิ่งได้มากยิ่งได้เยอะเนี่ยอาจารย์มองว่าเดือนนี้ งานเข้ามาวิ่งชนคุณเยอะมากนะคะ แต่มันก็จะมีแบบจุกจิกอะปัญหาที่คุณต้องแก้ไขจุกจิกเยอะเหมือนกัน คือมันเหมือนได้อย่างเสียอย่าง มันเป็นเรื่องปกติไม่มีชีวิตอะไรที่เราทำแล้วแบบ perfect 100%ดี 100%มันไม่มีอย่างนั้นนะคะ อาจารย์ก็เชื่อว่าคุณทำได้นะคะ Ace of Swords ขึ้นมามันแปลว่าอุปสรรคที่คุณต้องฝ่าฟัน ฝ่าฟันแล้วมันจะสำเร็จไหม อาจารย์มองว่าสำเร็จนะคะ ไพ่ขึ้น Two of Pentacles ส่วนมากแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นว่าคุณอาจจะขยายกิจการเพิ่ม หรือว่าทำงานประจำไปด้วยทำงานอาชีพเสริมไปด้วย หรืออาชีพเสริมอาจจะมีขยายขึ้นไปอีกก็ได้ หรือว่าตอนนี้คุณทำงานแบบเป็นธุรกิจของตัวคุณเอง ทั้งสื่อออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ย คุณอาจจะคิดเอาผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ เข้ามาอีกมากมาย เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายนะคะ เดือนนี้ถ้าใครทำอาชีพที่ไม่อยู่ติดกับที่ทำงานต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นการเดินทาง หรือว่าใครทำงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามของประดับตกแต่งนะคะ หรือว่าเป็นของที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็น graphic design ต่างๆนะคะ fashion designer นะคะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องค้าขายพวกของสวยงาม เปิดร้านทำเล็บ ร้านซาลอน เสื้อผ้า หน้าผม อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องกิเลสตัณหาทั้งผู้หญิงผู้ชายในเดือนนี้เลิศนะคะ หรือทำงานที่ต้องบุกต้องลุยข้าราชการต่างๆ ในเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นในทิศทางที่โอเค หรือดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ The Magician ขึ้นมาเนี่ยอาจารย์มองว่าเดือนนี้ของคุณเนี่ยคือมันเหมือนทุกคนมองคุณว่าเป็นคนเก่งอ่ะ คุณมีเหมือนอาวุธครบมือ หรือว่าเป็นคนที่สามารถทำได้หลากหลายอย่างในคนคนเดียว เขาก็เลยเหมือนอะไรก็มาลงที่ฉันหมดเลยนะคะ กลายว่าคุณอาจจะต้องรับหน้าที่แทนคนอื่น ประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่งอย่างอาจารย์ก็มองว่าเรามาระวังเรื่องอารมณ์คุณ มันจะมี mood swing อะค่ะ คือขึ้นขึ้นลงลง รู้สึกว่าเครียด แล้วมันก็เหมือนเอาเก็บไปคิดนะคะ เอาคำพูดคนเก็บไปคิด พยายามปล่อยวางให้ได้ ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นอกจากตัวเองช่วยเหลือตัวเราเองนะคะ คือการปล่อยวางเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากที่สุดนะคะ โอเค ถัดไปเรื่องการเงิน แต่การเงินของคุณอาจารย์มองว่าดีมากนะ เดือนนี้ ไพ่ขึ้น Hierophant ไพ่ขึ้นSix of Cups ขึ้นมา แล้วไพ่ขึ้น Ace of Wands แล้วไพ่ขึ้นแต่ต้นนะไพ่ขึ้น Ten of Pentacles ไพ่ขึ้นเป็นโอ้ The Empress คือจริงๆ ไพ่เรื่องการเงินของคุณเนี่ยขึ้นดีเยอะมากนะ มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ มันแปลว่าการเงินของคุณเด่น ไพ่ขึ้น Three of Pentacles ขึ้นมาอีกต่างหาก คือการเงินของคุณค่อนข้างเด่นมาก แต่หนึ่งอย่างต้องระมัดระวังคนหักหลังคนโกงเรานะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใคร โดยที่เป็นแค่สัญญาใจก็ไม่มีปัญหา ถ้าร่วมแบบมีลายลักษณ์อักษรตามถูกต้องตามกฎหมายก็โอเคค่ะ อีกหนึ่งอย่างไพ่มันขึ้นว่าคุณอาจจะได้รับเหมือนเงินมาจากครอบครัว หรือว่าคุณทำธุรกิจครอบครัวใช่ไหมคะ อาจจะได้เงินปันผลมาก็ได้อะไรหลายอย่างอะคือเงินค่อนข้างจะเหมือนเข้ามาเรื่อยๆอะแต่มันก็ออกไปเรื่อยๆเช่นกัน แต่มันจะเข้ามาเยอะพอสมควร คือถ้าบางคนอะทำงานงกๆๆไม่ค่อยมีเวลา มันเหมือนกับว่าไม่มีเวลาใช้ตังค์ก็ได้ คือฟังดูดีนะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นสาธุละกันนะคะ ก็อีกหนึ่งอย่างถ้าคุณเป็นคนที่สวดมนต์เป็นประจำเป็นคนที่เป็นคนดีหรือทำบาปน้อยที่สุดแต่ทำชั่วน้อยที่สุด ไม่ใช่ว่ามือถือสากปากถือศีลคือสวดมนต์แต่ยังด่าคนอื่นนินทาคนอื่น ให้ร้ายคนอื่น มันก็ไม่เรียกว่าทำบุญนะคะ บอกไว้เลยนะพูดไว้ตรงนี้พูดแบบตรงๆกลางๆมากที่สุดแล้วด้วยนะคะ ฉะนั้นบางคนบอกว่าดิฉันเป็นคนสวดมนต์เป็นคนปฏิบัติธรรมแต่ยังทำตัวชั่วอยู่เลยก็มีเยอะแยะนะคะ อาจารย์ก็เห็นมานักต่อนักแล้วนะคะ อย่างที่บอกบางคนเนี่ยอาจจะอยู่เงียบๆอาจจะสวดมนต์ในแบบของเขาแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลาบางคนอาจจะไม่ได้สวดมนต์แต่นั่งสมาธิ หรือบางคนไม่ได้ทำทั้งสองอย่าง แต่เป็นคนที่ทำชั่วน้อยที่สุดคือใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติแล้วไม่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้คิดร้ายกับใคร แค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่สูงเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นในเดือนนี้การเงินคุณจะยิ่งแบบเพิ่มพูนเงินมันจะเข้ามาเยอะ แต่อย่างที่บอกบุญและกรรมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าอาจารย์คะทำดีให้ตายทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นกรรมคุณยังมีเยอะอยู่เท่านั้นเอง คุณก็ต้องเหมือนเปรียบเทียบนะเหมือน น้ำโหลหนึ่งใส่ตอนเนี้ยคุณอาจจะในน้ำของคุณเนี่ยมันมีแต่ความเค็มอยู่นะคะ คือบาปมันเยอะ คุณก็ต้องใส่บุญเข้าไปก็คือน้ำตาลเพื่อให้มันหวานขึ้น ฉะนั้นมันแปลว่าการปรุงรสของเราเนี่ยเราก็ต้องหมั่นที่จะ สะสมบุญ ไม่มีใครทำชั่วแล้วได้ดีคุณต้องคิดอย่างเงี้ยแล้วใครทำดีก็ต้องย่อมได้ดีอยู่แล้วยังไงสัจธรรมบนโลกมันกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอนะคะแต่ตอนนี้อาจจะต้องชดใช้กรรมและบุญและกรรมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเข้าใจคำว่านรลักษณ์ไหมคะนรลักษณ์คือรูปลักษณ์อ่ะมันเห็นแล้วบางคนดูดีได้เป็นดาราเงินเขาอาจจะได้ง่ายแต่งานเขาก็หนักเหมือนกันคือบางคนเนี่ยอาจจะแบบเป็นนักธุรกิจทำงานได้เงินวันละล้านบางคนทำในงานได้วันละพันมันไม่เหมือนกันบางคนดวงชะตาไม่เหมือนกันฉะนั้นไม่ต้องมายึดหลักทั้งหมดของอาจารย์แต่อาจารย์ดูเป็นแนวทางว่าในเดือนนี้เงินมันเข้ามาเยอะนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่หมั่นสวดมนต์เป็นประจำเป็นคนดีในเดือนนี้ เงินคุณจะได้เยอะเป็นพิเศษนะคะถ้าบางคนใช้ตังค์เยอะก็ต้องหาเงินเก่งด้วยไม่ใช่ว่าทำงานประจำอย่างเดียวถ้ามีเวลาหาอาชีพเสริมหรือว่าเริ่มทำธุรกิจใหม่ได้นะคะในเดือนนี้ค่อนข้างเป็นในทิศทางที่ดีมากเลย ความรักสำหรับคนโสดนะคะไพ่ขึ้น Knight of Pentacles Eight of Pentacles นะคะไพ่อะขึ้นมันบอกว่าให้ทำงานไปเถอะไพ่ขึ้น Hermit อีกต่างหาก งานกับเงินคุณกำลังขึ้นนะคุณจะเอาความรักมาบดบังให้มัน drop ลงไปทำไมและให้มันพังทำไมนะคะตอนนี้ดวงคุณกำลังขึ้นในเรื่องงานกับเงินเอางานกับเงินก่อนให้รอดก่อนไหมถ้ารอดแล้วค่อยมีความรักตอนนี้ไพ่มาเลยขึ้นแบบงานงานงาน ตอนนี้มันเหมือนกับว่าถ้าคุณจะกลับไปคบกับแฟนเก่าก็ไม่ได้จะเดินหน้าต่อก็ยังไม่ได้มันแปลว่าตอนนี้ควรอยู่โสดและเอาจริงเอาจังกับการงานกับงานเงินแต่ถามว่าตอนนี้คุยกับคนก็คุยได้ค่ะเพราะว่าคุณมีเสน่ห์ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะคะเผลอๆคนที่มีแฟนเนี่ยแล้วก็อาจจะมีคนมารุมตอมคุณแต่อย่างที่บอกก็คือตอนนี้มันควรจะโฟกัสเรื่องไหนสำคัญกว่ากันงานกับเงินสำคัญกว่าไหมโฟกัสเรื่องนั้นเพราะว่าไพ่ขึ้น Hermit คือช่วงนี้คุณอาจจะเก็บตัวไม่ค่อยอยากมีใครหรือว่ายังนึกถึงคนเก่าแต่นึกถึงแล้วได้อะไรขึ้นมานะคะฉะนั้นเลยบอกว่าตอนนี้เอาดีเรื่องการงานการเงินก่อนอย่าเพิ่งไปโฟกัสเรื่องความรักให้มันมากนะคะคนเราอะ ความรักก็สำคัญไหมมันก็สำคัญความรักของพ่อแม่ไงหรือความรักของคนที่เขา ดีกับเราจริงๆถ้าคนที่มันไม่ดีก็ตัดทิ้งไปอะไรที่ใช่ก็คือใช่อะไรที่ไม่ก็คือไม่คุณอย่าไปคิดให้มันซับซ้อนนะคะสำหรับคนที่มีแฟนนะคะไพ่ขึ้น judgment นะคะ Ten of Cups นะคะ The Sun ขึ้นมาช่วงนี้ของคุณเนี่ยอาจจะมีอาการน้อยใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่ามีปัญหากันนิดหน่อยนะคะพอไพ่ขึ้นใบแรกขึ้นเป็น Ten of Cups ขึ้นมาเอ้ย Ten of Swords ขึ้นมาขออภัยค่ะ Ten of Swords ขึ้นมาคือมันอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะหรือมีสิ่งบางอย่างที่เข้าใจกัน ไม่ถูกต้องหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องไกล่เกลี่ยกันบ้างนะคะแต่มันก็ไม่แย่เพราะไพ่ขึ้น Judgment คือในกรณีคือมันแบบ คุณโกหกอะไรแฟนเอาไว้ มันอาจจะกรรมตามสนองคือมันเหมือนเคลียร์ให้มันจบตอนนี้ แต่ถ้าเคลียร์จบแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกันนะคะ แต่มันมีโอกาสถึงขั้นที่คุณทั้งสองคนถึงอาจจะคิดถึงขึ้นมั่นหมายหรือว่าแต่งงานกันได้เลยนะคะ หรือว่าอาจจะมีข่าวดีมีบุตรแล้วก็ได้นะคะ คือค่อนข้างดีค่ะสำหรับคนที่มีคู่แต่แค่ว่ามันก็จะมีง้อมีงอนมีแบบ พูดเรื่องเก่าๆมาพูดบ้างนะคะ ก็ทำให้เกิดทะเลาะกัน ทุกอย่างมีสติค่ะ ถึงจะคบกันได้นาน คือจริงๆในเดือนนี้มันก็คบกันอยู่ได้ยังไม่ไปไหนอ่ะยังเลิกกันยาก แต่ถ้าทะเลาะกันแอะเดียว คือทะเลาะแบบรุนแรงแอะเดียวไปเลยนะเดือนเนี้ย คือไม่ต้องล้างเลยอ่ะไปเลยกันทั้งสองคนอ่ะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วในช่วงนี้ไพ่มันขึ้นว่า มีคนใดคนหนึ่งพยายามข่มซึ่งกันและกันถึงขั้นหย่าร้างก็มีนะ ต้องระมัดระวังถึงขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ในกรณีถ้ามีบุตรอาจจะช่วยรั้งเอาไว้อยู่บ้างได้นะคะ แต่อย่างที่บอกคือไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็ได้ หรือว่ากับภรรยาของคุณหรือกับสามีของคุณนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะลุยบุกเดี่ยวหรือว่าไปทำหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันเยอะ แต่ถ้าในกรณีคุณทั้งสองคนกำลังจะไปฮันนีมูนเปรียบเทียบให้ฟังไปเที่ยวกันไปเที่ยวเมืองนอกหรือเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าอย่างน้อยไปค้างคืนที่อื่นที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยของคุณน่ะ เดือนนี้กลับกลายเป็นว่าจะกระชับความสัมพันธ์และรักกันยิ่งมากขึ้นนะคะฉะนั้นไปเที่ยวกันเลยไปแก้เคล็ดเที่ยวกันเลยแต่ถ้าจะเที่ยวอยู่แล้วก็ดีแค่นั้นเองนะคะแต่ถ้าไม่ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องการข่มซึ่งกันและกันทำให้มันเป็นปัญหาถึงขั้นเลิกราได้เลยหรือว่าหย่าร้างกันได้เลยนะคะ ถัดไปสำหรับเรื่องสุขภาพช่วงนี้ของคุณเรื่องสุขภาพ มันก็ไพ่ขึ้น Five of Swords ขึ้นมา มันเหมือนกับว่าเรื่องการเดินทางอะค่ะคุณไปบริจาคเลือดแก้เคล็ดหน่อยนะคะหรือว่าถ้าคุณหมั่นสวดมนต์เป็นประจำก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะถ้าคุณเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำแล้วก็เป็นคนดีอะค่ะไม่ได้ทำชั่วเยอะอะ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้า คุณไม่มีสติแล้วก็ไม่ค่อยสวดมนต์เท่าไหร่ไม่ค่อยนั่งสมาธิหรือว่าชอบคิดร้ายกับคนอื่นอะในเดือนนี้อุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะอาจจะเป็นอุบัติเหตุทางรถเรื่องการเดินทางหรือการเดินสะดุดหกล้มหัวฟาดพื้นอะไรเป็นได้หมดลื่นนะคะหรือว่าแบบมีแผลสดนะโดนอะไรนู่นนี่บาดนะคะเป็นไปได้หมดคุณก็ต้องระมัดระวังมากๆในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณระมัดระวังก็ไม่เกิดขึ้น ให้สวดมนต์เป็นของหลวงปู่ทวดก่อนเดินทางก็ได้นะคะ เดือนนี้จะยิ่งดีต่อตัวคุณ สิ่งที่สำคัญในการทำบุญอย่าลืมทำบุญกับบุพการีพ่อแม่ก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปบริจาคเลือดก็ดี ในกรณีบริจาคเลือดไม่ได้ก็ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุก็ได้นะคะ หรือว่าไปทำบุญที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องคนยากไร้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือว่าทำบุญ เป็นผ้าห่อศพโลงศพของโรงพยาบาลตำรวจก็ดีนะคะ อันนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์อาราธนาศีลห้าอรหังสัมมาพาหุงชัยพริชชินบัญชรแผ่เมตตานะคะ กรวดน้ำลงดิน เป็นบทสวดมนต์ทั่วๆไปที่คุณสามารถไปดูใน Google ได้ไม่ต้องมาถามอาจารย์ไปดูใน Google นะคะ แล้วก็ไปสวดนะคะ มันก็จะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ แล้วก็ติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ ใน IG จะเป็นพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ ไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe นะคะ โดยการเข้าไปในช่องของอาจารย์ได้เลยค่ะแบบนี้นะคะก็จะเห็นเป็นช่องของอาจารย์นะ แล้วก็คุณก็กดเข้าไปในช่องนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นเป็นหน้านะคะ จอของช่อง Channel ของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 นะคะ กด subscribe เลย กดติดตามนะคะ ตรงปุ่มสีแดง มันก็จะขึ้นว่าคุณติดตามแล้ว แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องกด กระดิ่งตรงนี้ด้านข้างด้วย เพราะว่าคุณจะได้รับข่าวสารอัปเดตต่างๆนะคะ ในการดูดวงของช่องกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ